โอ้ยโดนใจ ดึกดึกดื่นเดินไม่หลับไม่นอนคุณผู้ชม <laughs> แน่นอนครับตามชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับผมขณะนี้เนี่ยเวลาตีสี่ยี่สิบแปดนาทีนะครับก็มีอารมณ์อยากจะถ่ายคลิปอยากจะถลุงเงินในเกม Free Fire สักหน่อย ท่านผู้ชมไม่ต้องงงครับผมปล่อยคลิปตอนเที่ยงครึ่งไม่ต้องงงอ่ะ ไม่ใช่ตีสี่กูเนี่ยถ่ายตอนตีสี่ ไม่อยากจะอวดตัวละครเลย ไงน่ารักไหมผมไปทำตามที่ท่านผู้ชมแนะนำแล้วนะท่านผู้ชมบอกว่าพี่ปิมลองไปซื้อสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่า Battle Pass เนี่ยนะครับนี่ผมทำตามที่คุณผู้ชมบอกทั้งหมดเลยผมได้ชุดมาแบบอีรุงตุงนางเต็มไปหมดเลยนะอ่าแต่ว่าตัวผู้ชายยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่ายังไม่ถึงนะครับ วันนี้เนี่ยเราเลยจะมาถลุงเพชรกันท่านผู้ชม แน่นอนครับครั้งนี้ผมจะไม่ผิดพลาดแบบครั้งที่แล้วแล้ว <laughs> มะม่วงเต็มสวนเลยป่านนี้ผมนี่กินไม่หมดเลยเนี่ย <laughs> เอ๊ะดูร้านค้าหน่อยละกัน มีอะไรบ้างอันนี้คือชุดอะไรอ่ะมันคือชุดอะไรท่านผู้ชมพิเศษเฉพาะกิจกรรมคือชุดอะไรอ่ะนี่นี่นี่ขออวดหน่อยหนึ่งขออวดหน่อยตามที่ท่านผู้ชมสอนนะครับผมผมก็พยายามซื้อตัวละครนั้นซื้อตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม skill ที่สำคัญนะครับผมเนี่ยไปนั่งดูคนเขาบอกว่าตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ skill โคโน่ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้น ก็ซื้อไปเลย ก็จัดไปเลยละกันมีตัวอะไรที่ผมควรจะใช้อีกท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับมีตัวไหนที่ผมควรจะซื้ออีกนะครับแล้วผมควรจะ up skill ตัวไหนเป็นเรื่องเป็นราวเชิญคอมเมนต์ด้านล่างนะครับให้ความรู้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวลองใส่ชุดให้พี่โดหน่อยพี่โดอ่า พี่โดยังไม่มีชุดเลยแต่งตัวให้พี่โดหน่อยละกันทำไมชุดผู้ชายกูมีน้อยจังวะ พี่โดจะไปแต่งตัวอย่างนี้ดู มันไม่ได้อะพี่โดพี่คือมันไม่ใช่ตัวพี่อะดูดิ มันใช่ที่ไหนอะพี่โด <laughs> มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ไหนๆก็จัดให้พี่โดหน่อยละกันอืม ว้าวอันนี้ไงท่านผู้ชมไอ้รอบที่แล้วอะที่แบบผมคุ้มๆอะที่ผมไม่ได้เสียเพชรเยอะอันนี้แหละอันนี้ดีอันนี้ดีเราสามารถเลือกอะไรได้บ้างอะคุณผู้ชมผมผมอยากได้อันเนี้ย โอ้ยพี่โดน่าจะเข้านะในเมื่อพี่โดเขาเป็นนักบอลนะครับผมใส่ชุดนักมวยยังไงก็เท่เออ อ๋อก่อนอื่นผมต้องเลือกรางวัลก่อนโอเคอืมรางวัลเอาเป็นอันไหนดีอะปืนก็ดีนะเพราะว่าปืนผมน้อยคุณผู้ชมปืนก็ดีครับเลือกปืนมาหนึ่งอันนี้เหมือนผมมีแล้วอันนี้ผมมีแล้วเออเสื้อนี้ผมมีแล้วนะครับได้ปืนมาหนึ่งนะครับ น่าจะเน้นไปทางปืนนะคุณผู้ชม ไม่ได้พี่โดไม่ได้เลยพี่ ไม่ได้พี่ไม่ได้น่าจะเน้นไปทางปืนคุณผู้ชมขออนุญาตนะเลือกไปสองกล่องนะครับผมนี่เริ่มเล่นเป็นแล้วพอคนมันเริ่มเล่นเป็นเนี่ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มรู้แล้วไงไม่ต้องถาม อัดไปเลย และแน่นอนล่ะมันไม่มาอันแรกหรอกอืมรู้กันอยู่ และแน่นอนว่ามันไม่ได้มาอันที่สอง ไปเลยละกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไอ้สองอันที่ผมเลือกอ่ะ คือผมเอาออกเหรอ เลือกไปสองกล่องนะครับผมนี่เริ่มเล่นเป็นแล้วพอคนมันเริ่มเล่นเป็นเนี่ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มรู้แล้วไง คุณผู้ชมคุณผู้ชม อีกแล้วไงอีกแล้วไง อีกแล้ว อีกแล้วไง ดูกูต้องหาเวลา stream แล้ว กู ไม่ไหวกับตัวเองแล้ว ไม่เป็นไรท่านผู้ชมไม่เป็นไรจุด ประสงค์กูไม่มีแรงจะกดต่อเลยจุดประสงค์ของเราเนี่ยคือเรามาหาชุดให้พี่โด ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันของแท้ พี่โดพี่มาเถอะ โอ้ เนี่ยผมแม่ง เป็นคนซวยคนเดียวในโลกปะเนี่ย อืม อ่ะได้ของผู้หญิงซะอีก จับไปพี่โด กูโดนไปกี่พันเพชรเนี่ย ก็ใช้เลยละกันนั่นคือหมดแล้วก็คือหมดเลยเหรอโอ้โห พี่โดพี่พี่เท่อย่างนี้ไม่ได้นะนี่นี่กดอีโมด้วยนี่
เพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไงเป็นไงเป็นไง ตีสี่เนี่ยยังคึกเลย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นอนบ้าง ข้างบ้านสงสัยหมดแล้ว ดูตัวละครพี่โดหน่อยละกันนี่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 เราต้องปลดด้วย นี่อัตราเสียหายของเกาะลดลงแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายใส่เป็นอะไรดีเมื่อถูกโจมตีความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น level up เลยไหมไม่มีทำไงอะไม่มีทำไง
ฉันกับนาย
นี่ไงเราใช้ตั๋วทองไงนี่เริ่มเรียนรู้
เรา
ไปอีกครับ ไปอีกพอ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 
เราคือทีม จะเป็นที่หนึ่ง
เหลือหมื่นเดียวเหลือหมื่นเดียวแล้วคุณผู้ชม เหลือหมื่นเดียวแล้ว ไหนเข้าไปดูกล่องปืนที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะครับเน่ อยากได้ถาวรอ่ะได้ไหม ฝันเหรอ อยากจะเลิกไง
เข้าร่วมสมรภูมิตำนาน
แต่เนี่ย เอาแล้วท่าใหม่ผมอ่ะเดี๋ยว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 
เข้าร่วมสมรภูมิ
ผมจำได้ว่าผมมีท่าใหม่อยู่นะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้ท่ามาด้วยนะครับนี่ไง ใส่ไว้หน่อยละกัน เจ็ดโต แล้วทำไงให้ได้อ่ะว้าว ไออันนี้ทำไงต้องซื้อไหน ผมยังไม่มีอะไรอ่ะผมน่าจะมีครบแล้วนะไงลมชูชีพกล่องดวงใจท่าทางกระเป๋าพาหนะน่าจะมีครบไปละไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราได้เสียเงินกันอีกนี่รู้สึกว่า เงินมันยังเหลือเยอะเกินไปอ่ะคุณผู้ชม ผมต้องได้เชี่ยมันเท่จังวะแล้วเราทำไงหนึ่งได้อ่ะแล้วทำไงอ่ะต้องใช้ห้าอันแล้วผมจะทำไงให้ได้ห้าอันเปิดเพื่อรับโทเค็น สอยเลย อ๋อนี่เอาซุ่มเหรอนี่ผมได้ไหมอันนี้ เฮ้ยผมได้แล้วสองเหรอ ไม่ยากนี่หว่า ไปต่อเลยละกัน กูว่าเริ่มยากแล้ว <laughs> แต่ได้อยู่ โทเค็น ผมได้อะไรอ่ะ คือ อ๋อ ไอวอลท่านผู้ชมผมยังไม่มีเลยนะแต่ดูว่ามันมีให้แลกอีกไหมเนี่ยผมนี่ตัวดีเลยชอบไม่รู้ ยังไม่มาเนี่ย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 อ๋อนี่ไงใช้สาม item ในการแลกสิทธิ์ในการหมุนอ๋อ โอเคอย่าเพิ่ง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  ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ผมได้ไอวอลอีกแล้ววะ มันมีที่แลกโทเค็นไหมหรือว่าต้องเปิดหาอย่างเดียว กลัวซ้ำรอยเหมือนคลิปที่แล้วไงกดไปแบบมั่วซั่วเนี่ยไม่ได้เลย ต้อง ได้สามแล้วนะตอนนี้ได้สามแล้วนะครับใกล้แล้ว มันหมุนไม่แพงนะท่านผู้ชมมันหมุนทีละร้อยเองนะครับผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะได้เร็วๆนี้แหละ อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียว ขาดอีกแค่อันเดียว ยังไม่มามาได้แล้วอ่ะ โอ้โห อย่างชอบนะคุณหมอ แปลกๆนะ โอ้ยกระเป๋าเต็มมากคุณผู้ชมครับโอ้ยผมหมุนได้สามสิบกว่าครั้งอะคุณผู้ชม ไม่มาฮะ ไม่มีอะ แล้วก็ไม่มีอะ กูอยากจะลองอะ จบจบนะเราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกต่อไปนะ ไหนขอดูมันหน่อยสิ อันนี้คืออะไรครับ โอ้สวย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 กดใช้เลยกดใช้เลยแอร์ โอ้ยแม่ได้ดาบคาตานะด้วยโอ้ได้นี่เพิ่มมาอีก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะได้รางวัลหายากโอเคโอเคเข้าใจได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเท่ากับเมื่อกี้ที่ผมได้สี่อันอะแล้วผมได้อันนี้อันหนึ่งอะผมก็ได้อันนี้แล้วนี่หรือเปล่าวะหรือคนละอันกันไอ้กลมๆกับอันนี้อันเดียวกันคนละอันคนละอันโอเคผมผมไม่ผิดนะหรือเปล่าวะรอบนี้ผมไม่ผิดนะรอบรอบรอบนี้ผมไม่พลาดนะ เนี่ยตอนแรกหมัดผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหมัดธรรมดาตอนนี้ผมใส่หมัดม่วงอยู่ไงแสดงในล็อบบี้ด้วยเออต้องแสดงในล็อบบี้ด้วยดิ โอ้โดนใจ สนุกชิบเป่งเลยวะ แต่ดูคลังอาวุธหน่อยดี เน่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 ผมได้มาใหม่นะครับผมได้นี้มาใหม่นะท่านผู้ชมอ่ะ เท่เท่เท่แต่มันก็มีหลายปืนเลยนะที่ผมแบบยังไม่มีโดยเฉพาะปืนเนี้ยเป็นปืนที่ผมใช้บ่อยนะครับเนี่ย skin ส่วนใหญ่ผมแม่งแบบเป็น skin รายวันนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ skin ถาวรนะนะฮะเพราะฉะนั้นเพชรเหลือเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเอากันหน่อยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ อันนี้ไงที่ผมไม่ได้มาเมื่อกี้แค่ชุดเดี๋ยวลองหมุนขำๆไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง อ๋อมันคือชุดไอ้นี่เหรอจระเข้เหรอมันคือ มันคือจระเข้หรือกอซิลล่าวะเนี่ยอ๋อนี่ไงวัตถุดิบไม่เพียงพออ๋อโอเค get แล้วต้องมาหมุนหาอีก การตลาดเงินสุดยอดจริงนะเอากิจกรรมนั้นมาเชื่อมมากิจกรรมนี้ เหลี่ยมดีดี ถ้าเราอยากได้เอามีหลายตัวครับแล้วก็มีเป็นเสือด้วยนะครับมีม้าลายโอ้ทำน่ารักดีคุณผู้ชมทำน่ารักดี ทำไงจะได้ทำไงจะได้บอกโอ้ กูรู้แล้วทำไมเด็กชอบเล่น Free Fire รู้แล้ว <laughs> มันน่าจะต้องไปเปิดเหมือนไอ้ตัวเมื่อสักครู่นี้ไหมคล้ายๆกับไอ้ตัวเนี้ยนะครับไหนลองหมุนขำๆนี่หมุนขำๆหมุนขำๆไม่ได้ซีเรียสแล้วเพชรเยอะ ได้เลยเออ มาอีกปะ มาอีกไหม วิพิมพ์เขียวอ๋อที่ต้องเอาไปแลกไงคุณผู้ชมเห็นไหมผมได้หนึ่งพิมพ์เขียวนะแล้วก็ต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยสามพิมพ์เขียวนะครับแล้วก็ต้องใช้ไอ้เหรียญเนี่ยเจ็ดอันโอ้โหแม่งดูดตังค์ดีเหมือนกันนะ <laughs> ใครจะเข้าวงการนี้ใจเย็นๆนะโอ้โหไม่ดูดเงินดีเหมือนกันนะแต่ผมจะลองให้ครบเลยนะคุณผู้ชมลองไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับเดี๋ยวจะลองให้ครบเลยว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่คืออะไร อ๋อโอเคสุ่ม เฮ้ยแต่ตรงนี้ผมว่าผมก็คุ้มนะเพราะว่า skin ปืนผมไม่ค่อยมีคือผมอะสุ่มอะไรก็คุ้มครับเพราะว่า ผมเพิ่งเล่นนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ยังไม่มีอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยสุ่มตรงไหนก็คุ้มท่านผู้ชมจริงๆนะฮะก็หมุนอีกเลยละกัน สีทองมาไหม อู้สีทองได้อยู่ แล้วมันไม่มีถาวรเลยเหรออุ้ย ระเบิดไข่อี เชี่ยกูตกใจหมดเลยเป็น skin ระเบิดฮะแล้วมันไม่มีถาวรเลยเหรอดูของรางวัลหน่อยอ๋อมันมีถาวรครับแต่กูไม่ได้แค่นั้นเอง <laughs> อุ้ยแม่งเผาเงินดีฮะผมบอกเลยระบบตรงนี้เผาเงินดีมากฮะ แล้วแบบมันเหมือนแบบเรากดต่อโดยที่เราไม่รู้ตัวคุณผู้ชมดูดิผมกดต่อแล้วเนี่ยดูดิ แล้วก็ไม่ได้อะไรที่เป็นถาวรเลยคุณผู้ชมนะได้แม่งเป็นวันๆไปโอ้เพชรเหลือหกพันแล้วคุณผู้ชม เพชรเหลือหกพันเลยฮะไหนดูปืนหน่อยแน่โอ้ปืนนี้ผมใช้ได้สามวันผมเปิดอันไหนก็คุ้มคุณผู้ชมเพราะว่า อย่างที่ผมบอกผมยังไม่มี skin ปืนอะไรนะครับผมคือผมถามท่านผู้ชมนิดนึงว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพวก skin ปืนเนี่ยเขาจะไม่นิยมถาวรกันใช่ไหมเพราะมันออกยากมากเลยคุณผู้ชมเหมือนเขาจะนิยมแค่แบบหมดวันเปลี่ยนลายอะไรอย่างนี้แม้แต่ถ้ามีถาวรก็คงดีอะไรแบบนั้นเนี่ยผมได้มาแต่แบบของวันนะคุณผู้ชมยังไม่เจอของถาวรสักชิ้นเลยนะครับอย่าใส่ skin ปืนให้หมดเลยก็โอเคนะก็โอเคหรือเขาทำระบบกันคนเบื่อ <laughs> คือเออถ้าใช้ skin เดิมๆถาวรเดี๋ยวก็เบื่อก็เลยทำให้แม่งยากๆเลยละกันเลย ทำไมผมยังไม่มี ice wall เฮ้ยเหมือนผมได้ skin ice wall แล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่งตุ๋นกูอีกแล้ว แม่งตุ๋นกูแล้วเหมือนผมได้ skin แล้วผมได้ skin ice wall แล้วผมจำได้ส่งอ่านี่ไงอ่าเลือกเลือกทั้งหมดเลือกทั้งหมดเลือกทั้งหมดส่งไปห้อง เริ่มฉลาดแล้วนะอ่าเริ่มฉลาดแล้วนะท่านผู้ชมภูมิใจในตัวผมไหมภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้ไหม ผมบอกแล้วครับมนุษย์เราจะเริ่มจากการที่เราไม่รู้ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเหลือ หกพันสามร้อย เพชรเดี๋ยวน่าจะจัดอีกคุณผู้ชมน่าจะโดนอีกยาวๆดูจากทรงแล้วที่ใส่กูอะ <laughs> พอเราเริ่มเข้าใจระบบเกมเนี่ยนะครับเราก็แบบเล่นได้แบบไม่เคิร์ไม่เขินแล้วเออแต่ต้นคลิปเขินไปหน่อยเนี่ย <laughs> อันนั้นไม่นับอะไม่รู้ชงโง่แบบนั้นก็ไม่เอานะฮะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มีคนบอกผมว่าไอตัวเพนกวินเนี่ยมันเหมือนจะไม่ดีและดี กดเลยว่าเอาไปด้วย และเหมือนจะดีในเวลาเดียวกันคนดูบอกผมว่ามันสามารถถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมี ice wall อยู่แล้วหนึ่งอันเนี่ยมันจะไม่เพิ่มให้เรานะคือเราสามารถแบบเก็บ ice wall ได้แค่อันเดียวอะคือมันมันมันจะไม่คายเพิ่มมาให้เราแบบทุกหนึ่งร้อยยี่สิบวิอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมานั่งนึกว่าแบบมีตัวอื่นที่ดีกว่าเพนกวินไหมแต่ตอนนี้ผมใช้เพนกวินไปก่อนละกันนะครับผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะมีอะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมโอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับหวังว่าเพื่อนจะสนุกไปกับคลิปวิดีโอ จี เอ็ม ดมโมะนะฮะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โชว์อีกหนึ่งที คลิปนี้ โง่ไปต้นคลิปนะครับผมท้ายคลิปก็ได้อยู่นะครับ วันนี้ขอบคุณมากฮะถ้าท่านที่ชอบไงฝากกดไลค์กดไลค์เยอะเดี๋ยวมาทำคลิปถลุงเงินแบบนี้บ่อยๆนะครับกด subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วย เจอกันคลิปต่อไปฮะ
เพื่อเป็นตำนาน
ไม่เข้าพี่โดเลย